สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน การสู้รบระหว่างเจ้าหริภุญไชยกับเมืองละโว้ ผมเล่ามาสี่ตอนแล้ว หลังจากเจ้าละโว้การไปหลายครั้ง ก็บ่มีคนกล้าแข่งปอที่จะอาสามาฮบเมืองหริภุญไชย บ้านเมืองหริภุญไชยก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก ทำให้พญาละโว้ ต้องส่งเทวดามาทำลายความรุ่งเรืองของเมืองหริภุญไชย เรื่องราวมันเป็นจะใด วันนี้ ผมจะเล่าให้ท่านฟัง ในเมืองหริภุญไชย หลังจากแพ้สงครามมาหลายครั้ง บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก ตั้งตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง ก็ได้เกิดต้นไม้ยางใหญ่สูงยิ่งนัก เทวดาก็เนรมิตไก่ขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็นไก่เผือก มีชื่อว่า เปตะกุกกุด ไก่ตัวนี้ขันเมื่อคืนคืนละสามครั้ง ขันเมื่อวันวันละสามครั้ง ทุกวันคืนบ่ได้ขาด เสียงไก่ไพเราะยิ่งนัก บังเกิดความเจริญแก่เจ้าหริภุญไชย ทำสิ่งใดก็สมประสงค์ทุกประการว่าอัน ครั้งนั้น มีพ่อค้าเจ้าละโว้คนหนึ่ง มาค้าขายยังเมืองหริภุญไชย มันได้ยินเสียงไก่เผือกขันไพเราะยิ่งนัก กลับได้หันความเจริญรุ่งเรืองของเมืองหริภุญไชย เต็มไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคสมบูรณ์ยิ่งนัก เมื่อปิกไปเมืองละโว้ มันก็ไปเล่าให้พญาละโว้ฟังทุกประการ ครั้นตกเมื่อคืนพญาละโว้ก็มานึกถึงกรรมของพ่อกา ก็เงี่ยงหูฟังมาตั้งเมืองหริภุญไชย ก็ได้ยินเสียงไก่ขันแต้ เสียงม่วนเสียงงัน มันบ่ใจไก่ธรรมดา ปาฮื้อจิตใจพญาละโว้ปั่นป่วนยิ่งนัก ปอเถิงเมื่อเจ๊าก็สั่งประชุมเสนาอำมาตย์ เล่าเรื่องของป้อก๊าหื้อฟังทุกประก๋าน แล้วก็ถามหมู่พราหมณ์ตังหลายว่า เฮาจะทำประก๋านใดดี ฝ่ายพราหมณ์ตังหลายก็กราบทูลว่า ถ้าเป๋นอย่างอี้แต๊ ไก่ตั๋วนั้นคงจะเป๋นไก่เตวดา ถ้าปล่อยหื้อไก่ตั๋วนี้อยู่ยังเมืองหริภุญไชย นครนั้นก็จะใหญ่กว่าเมืองละโว้เป๋นแน่แท้ สมควรหื้อท่านพญาปู๋จาเตวดาเมืองละโว้เฮา ด้วยของกิ๋นของตาน แล้วอาราธนาหื้อไปจัดก๋านไก่เตวดาตั๋วนั้นเต๊อะ ทุกคนก็หันตวยทุกประก๋าน เตวดาเมืองละโว้ เมื่อได้ฮับของกิ๋นของตาน ก็ใค่ตอบแทนคุณของพญาละโว้ ก็เนรมิตตั๋วเก่าเป๋นจระเข้ใหญ่ตั๋วนึ่ง ว่ายขึ้นไปตังแม่น้ำปิง จ๋นเถิงฝั่งวังไฮ ซึ่งก็คือหน้าวัดวังไฮในจังหวัดลำพูนปัจจุบัน ปอมาเถิงฝั่งวังไฮ ก็เนรมิตแป๋งก๋ายเป๋นพราหมณ์เฒ่าผู้นึ่ง เดินเข้าเมืองหริภุญไชย ไปเซาะหาไก่เผือกตั๋วดังกล่าว เซาะหาวันค่ำก็บ่ปะไก่ตั๋วนั้น ปู่พราหมณ์ก็มานอนท่าฟังเสียงไก่ขัน จ๋นเถิงเมื่อคืน ไก่ก็ขันขึ้นมา จึงฮู้ว่าไก่เผือกตั๋วนั้นอยู่บนต้นไม้ยางใหญ่นี่เอง มันก็ย่างหยายขึ้นไปบนต้นยาง แล้วก็ยับไก่เผือกตั๋วนั้น หักคอต๋ายเหียตี้หั้น ต่อมาในตี้บริเวณหั้น เขาก็เลยสร้างกู่ขึ้นมาเป๋นอนุสรณ์ ก็คือกู่ไก่แก้วในเมืองละปูนในปัจจุบันนั่นเอง หลังจากฆ่าไก่เสร็จแล้ว เตวดาเมืองละโว้ก็ยังบ่แล้วใจ๋ กึ๊ดว่า เตวดาไก่เมืองหริภุญไชยกูก็ฆ่าเหียแล้ว และเตวดาเมืองหริภุญไชยอยู่ตังใด กูจะไปเซาะฆ่าหื้อต๋ายหื้อเสี้ยง ว่าแล้วก็เนรมิตแป๋งกายตั๋วเองเป๋นสามเณรน้อย นุ่งสบงจีวรงดงามยิ่งนัก แอ่วเตียวเสาะหาเตวดาเมืองละปูนทั่วบ้านทั่วเมือง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เทวดาเมืองละโว้กับเทวดาเมืองหริภุญไชย จะสู้ฮบกันอย่างใด ผมคงจะได้เล่าต่อในวันหน้า วันนี้เวลาหมดแหมแล้วครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอฝากกำบักเก่าเอาไว้ว่า ฟังกำหมาข้าวเสี่ยงเป็นกอง ฟังกำละอ่อนคนใหญ่จังผิดกัน วันนี้ผมนานวาด ขอวาดวางลงเต้าอี้เต้านี้แล สวัสดีครับ